นี่ซื้อมาจากเซเว่น สุ่มของ DC Comic ประเด็นคืออะไรรู้ไหม ข้างหน้ามีแบ็กแมนใช่ไหมมีซูเปอร์แมน มีวันเดอร์วูแมน มีแฟลชแต่สิ่งที่ให้มา <laughs> ไม่มี มีแต่แบ็กแมนคืออะไร นี้ไปจับมาแล้ว คาดว่าจะได้แบ็กแมน จริงๆอ่ะ เอาตัวไหนก็ได้ แต่ว่าอยากได้แบ็กแมนที่สุด โอเค ขอให้โชคดีครับ จะแกะละ แกะมือเดียวได้ หยุดคลิปไปก่อนนั่น โอเค มาแกะ ใช้นี่แหละ ลุ้นกัน นี่ยังไม่รู้นะ หมายถึงว่าที่จับดูมันเป็นแบ็ค หนึ่ง สอง อึ๊บ เฮ้ย นี่ไง เป็นไงล่ะ แบ็คแมนกู นี่ แบ็คแมน นี่ดูชัด นี่ประมาณนี้ กล้องโฟกัส นี่ อ้าว ผ้าคลุม อ๋อ ผ้าคลุมจับข้างๆ จะรู้สึกนิดหนึ่ง แต่นั่นแหละ แต่ได้จับตรงนี้ด้วยไง ตรงหูมัน ก็รู้ว่าเป็นแบ็คแมน แต่ตอนแรกก็กลัวว่าเป็น แคทวูแมนเหมือนกัน แต่ได้แบ็คแมนมา แต่เป็นแบบ common ไม่เป็นไร ขอให้เป็นแบ็คแมนก็พอละ ก็มี นี่ เป็น ก็เหมือนอย่างนี้แหละ อ๋อ มีตัวอื่นด้วย แต่ ข้างหลังขึ้นแค่ นิดเดียว มีเพียบเลย เดี๋ยวนะ ให้ดู สะดวกดูกันเองนะ คงไม่อธิบายทุกตัวมันเยอะ เดี๋ยวนะ ทำไมมัน อ่ะ ไม่มีตัวอะไรบ้างเยอะแยะมากมาย โอเค จบการ โชว์เพียงแค่นี้นะ